เคยได้ฟังว่พาพระก่อนนั้นพูดถึงเรื่องนีวันหาเ็นจะไม่เข้าใจกันมากจริงหรือตัวเส่วนเราทุกคนใช้คำศัพท์ที่ว่านีวันหามันเป็นบัญญัติต่างหาก แท้ที่จริงมีอยู่ในตัวของเราแท้ทุกคนทั้งข่าวทั้งเรื่องตุกตักเรื่องสขาวอนนิค้าสขาวอนมะขาวอน,าาวอนคือเป็นนิวรอนของมัดของชาลทั้งน,นั้น ระเหตุทกาไม่สันทะเบื้องต้นมันเป็นเรื่องของโลกนั่นดปงจีดกันเป็นเมตสัก์ของการทำฌานทำ,ทำมัดพุน,นิทานคำว่าฌานเนั่ยคำว่าโลกิณะ กับโลกตุตระคือท,ทางที่เข้าไปถึงโลกตลุตระโดยเจทพานและสมัสข้านิมนิวรณ มันเป็นเรื่องของโลกมันเลยจีบกันไว้แม้เขาถึงทานแม้เขาถึงมัดได้ถึงเลือว่านี่ก่อนหายจากกา่ฉันทะความพอใจยินดีติดใจเพลิดเพลินสนุกสนาน มวลสู่เนี่ยกับกาบนี่มันยังเป็นเหตุผิดกันในเขาทิจารแล้เขาทิมักแท้่จริงมันเป็นชื่อต่างหากกับอี่ว่าณีวรนิวรสแท้ที่จริงมันในตัวของเราทุกคนมีทั้งนั้นเนื้อกามาฉันทานิวรณ์ พยาบาทจ้องอาฆาตจองล้างจองพระซึ่งกันและกันคขณะม,มีกาไม่ฉันแล้วพู้ใดที่มีพูดทั้งเรื่องการสติบัตย์ก็ต้องพูดทั้งเรื่องพยาบาลในที่อื่นพยาบาลในตัวเองถ้าไมเสื่อมเสีย เืียดีคนทำให้เสื่อมเสียกำลังองชาเรี่ยแรงในเรือเดียดเดียนตนทำให้เสื่อมเสียสจนคุณคนอื่นคืออยากจะให้ได้กาของตนความสุขของตนซึ่งตนเขาจะว่าสุขนาน,นเรื่องื่าเดียดเดนคนอื่นเดียดเดียนในใจ ทั้งจิตใจเบียดเบียนแล้วเมื่ากามฉันะารับเบียดเบียนคนอื่น,นกามมันต้องส่งออกนอกเพ่งออกนอกถ้ามีกามเกิดขึ้นแล้วมันกน็ส <c oughs> ่งไปขึนแมิทะวางองห้อ,องนอนไม่ได้ม่วงอะไรหรอก คอนซูมเซอร์ในเหตุนั้นคิดซึ่งคิดเซอร์ในเรื่องนั้นเลยเรียกว่าทิฏริธาปุถจารุกุจารุงซาตต้นที่เป็นขงคิดในอยู่มีจิิชาหลังเลสงสัร ไงไงนนอกชีตร่างกายของเราเติมไรเรือเ่อยเติมไปน้อ,สองสมปรารถนาเรื่อยสมปรารถนาที่ตัวกิจารถอยหน้าถอยหลงังเนื้อเรียกว่านิวรหาหนี่ในตัวของเราทุกคนแต่นิวนห้านั้น เราุูกเจ้วก็ไม่ได้ท้ายเดียวทินงยไงไงเราก็รู้เรื่องรู้ไวขอละมีวอหวนพาก็ขขาที่เข้าถึงฌานสมาธิพักผ่อดนด้วยความสุขสบายถ้าจะจากอาณา่า เข้าพักผ่อนิบอยู่ในโลกอันนี้ไม่มีการพักผ่อนก็เลยเดือดร้อนวุ่นวายเป็นทุกข์ใจถ้าเมื่อเข้าถึงสมาธิละมือ่อนแล้วเข้าถึงสมาธิเข้าถึงฌานกระตามเดชเข้าถึงวัที่ก็ตามเดชแนวพักผ่อ เนียกว่าได้ความสุขในชีวิตที่อยู่ในโลกอันนี้เรียกกาลมาโลกคือมันเพลินลอยอยู่พออยู่ในโลกนั้นมินดีโมเมลน,น,น,นี่ตั้งแต่เกิดมาแล้วเกิดเกิดในกามาโลกเรียกว่าอยู่ในกาม,มาภูมิ อยูาเลยว่าเราทั้งเมืเ่อเบอกเกิดแห่งการมเสด็จเป็นต่นเหตุเ้าหมองจิตใจพุ่งข้ามอยู่ตลอดเวลาหาความสงบไม่ได้เป็นนี่วะการมโอะรลอยคออยู่ตรงนี้ไอ้เวสาิปกศีชาติเดี๋ยวทั้งั เมื่อเราละกามสัมผัสเป็นต้นแล้วโยนห่างเข้าไปสงบเป็นฌานก็ดีเป็นสมาธิก็ดีพักผ่อนชั่วครู่หนึ่งขณะหนึ่งก็ตามความสุขความสบายดีกว่ามีอายุตั้งเกา้กาปีขึ้นปียี่สิบสามสิบปีต่าง ไม่จะเกิดเงินตายไม่มีการพักผ่อนเลยแข็งต้นนั่งลุกรักษาใจของตนในรักตัวของตนไม่เป็นต้นของตัวอุ่นวายอยู่ตลอดคาลเวลาทุกสิ่งทุกส่วนตัวของเราตาหูจมูกมือกาย เป็นภัยอันตรายแกสมาธิเป็นภัยอันตรายแกจิตใจที่เห็นว่ามีความสุขสบายเพราะเหตุเทื่องไม่เข้าใจตาจริงหุ่มหลงตาจริงๆีตาก็สายทรงสายไปดูวัตถุภายนอกสารพัด วัดถูกทั้งขวางมดเมื่อลูกผู้ลูกคนเมื่ต้นไม้พวกเขาเมื่อสิส่งสดสวยงดงามอาะไรต่างที่เห็นเมตตาเป็นลูกเห็นเมตตาแล้วนำมาผลตือนำมาบำรุงบำเรอให้ใจนี่แหละให้ส่งไปตาม ในที่คงที่ได้ม่่มินดีในกามคุณนหาในหูได้ยินเสียงอะไรต่างเสียงพระอะไรพระเสียงพราะสมองมบำรุงบำเลยเสียงอะไรพระก็มาเดือดร้อนวุ่นวายในอยากได้ยินมันก็หากได้ยินนั้นเมฟังก็ได้ยิน เกิดให้เกิดลำคานให้เกิดรืนวายไมีหูชัว่วเป็นไทยจจใจจิตใจมีจมูกถูกกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมถ้าพัดทุกอย่างจมูกปิดไม่ได้ปิดจะไม่ลมหายใจต้องตาขณะที่ ตาและหูยังพอปิดไปบ้างเ้าจะหมูกปิดให้ได้เลยนักเข่าเรื่องสมูกสูบออกสุกเขา้าอย่างนั้นทั้งนินและหอมพอใจและหอใจกระทักกระสายเว,นวยนไยู่กับเสียงเท่าไรเท่านั้นเป็นภัยอันตราย เต่จิตใจอย่างยิ่งเรียนกินบางข้างบางข้าวเมื่อเรารับอาหารรับทานอาหารรดชาติอลี้ยงต่างจึงาาค,วควอยปากฏพูดเสียงหวานเรี้ยวน่าดเราควนให้จิตใจอยู่นิ่งหนึสัมผัสทางกาย เรยนลานอ,อนแสงอันนี้พอสารพัดทุกอย่างถูกอยู่ทุกเมือ่อแต่หากว่าถูกก็เหมือนก็ไม่ถูกเพราะไม่ค่อยจะรู้สึกตัวไม่ค่อยจะใส่ใจเพราฉะนั้นเวลาเวีนว่างบ้างเอาไว้ด้วยว่าเท่าไรตอนนี้เป็นบ่อกเกิดของเลตุการ ไม่นีจากที่เสียงชินรถโพธภิภานี้ไม่หนีจากการมะคุณหาไม่หนีไม่หนีจากนิวรหาการมะคุณหาทำไม่นีจากน,นิวรธาการมคุณนี่แหละเป็นตัวนิวรพระพุทธเจ้าท่านก็ชม ผู้ที่อยู่ในกวามเิเ่อกระโโไม่ดสดิทั้งหมดเินดีกับลูกถ้าหากว่าคนไม่มีความพอใจเนนินดีกับลูกก็ไม่ทำบุญสุนทานไม่สร้างกุศลเพราะอยากได้ลูกสวยสวยเขาจะให้ลูกงามๆตัวของเราเขาจะได้งาม ให้สวยสงเ,นเนกงาเป็นที่น่าเฉลิมเพลินใจนั่นแหละเป็นเหตุล่อให้สร้างบุญสร้างพิษผลอยากฟังเสียงเพราะๆก็ทำบนส่นทานกาธนาเสียงเพราะให้ทานเสียงความนำพับถึงเยอะต่าง ดูเครื่องกลาวเครืสถานต่างๆเป็นเครื่องบังลมลมเลอะช่วย่อจะได้เพีย,ยงเส่อน,นั้นในอนาคตข้างหนา้าเป็นต้องบำรุงอันนั้นทำอันนั้นทำบุญอันนั้นกลิ่นก็อยากได้ของหอ,อมในถ้าคือกระานประสงค์เขาอยากได้กลิ่นหอมนั้น บูชาสิ่งศักดิ์สิิทธดกอต้องการนั้นกลิ่นอหอมอนั้นรสก็ต้องการรสอร่อยอยากจะให้รสอร่อยทำเป็นน้ำคางก็อยากจะให้เ,เหสียงอย่างนั้นก็ได้มี่ผมตอบแทนนั้นโหดภพะสัมภาษณ์เกล้กลางนิ่มนวล ให้ทำน,นั่นเหมือนกันนี่ที่จะทำบุญสนฐานที่จะสร้างกองการกุศลทั้งหลที่ว่ามาได้ก็เพราะเหตุที่ศาสนาดูดเจ้าท่านก่อนเฉยๆว่าคนทำบุญเช่นนั้นีก,ก็ทำบาปทำบาป ให้เป็นประโยชน,น,น,น์นแก่ตน <c oughs> และค,คนอื่นให้เป็นประโยชน์แก่ตนเสื่อเสียเบือนตอนทำความชั่วให้ได้รับความชั่วนั้นตอบแทนเเดียวกับบุนและกระเบื้องคนอื่นด้วยทำคนอื่นให้เสียด้วยทำคนอื่นให้เสียหายท่านชมเจอเสนอเสริญมา เป็นผู้ลูกสวยลูกงามสินหอมเลื้อพักกาดในกาดยังไม่นามแต่ยังชมเชยซะเหเกินมีครอบครัวอยู่บ้านเาารือนสร้างคารวะก็กอด้วยคุณงามความดีฟอง้องสามชีสเป็นเงินหนึ่งเซลเดียว ให้อุดมระเรีภาพแก่กันและกันน,นั้นเหล่านี้เป็นตนท่านก็ชมเชยสนับสนุนท่นาทนไม่สอนอีกสัมอยู่ของคารว่ามีบทพนยาสามีต้องอสองสองสามคี่ซึ่งกันและกันให้รับความสุข พระโลกอันนี้มันเบียเดเบียนเช่งกันแล้วกันเหตนนุนั้นปราพระจากความเบียดเบียนซึือมีเนตตาต่างยในสองสองสามชีวิตเช่นกันแล้กันนั่นเป็นเหตุนี่ยมาซึ่งความที่อยู่ในโลกอันนี้โลกอันนี้แล้วมันไม่ที่ไหนจะมาทะเลาะก,กัน รักแสนรักหวงแสนแสนแสนห้องเส็นไม่ต้องมีทะเลาะกันอยู่ร่ำไปไม่ต้องมีว่าทุ่งเถียงอยู่รํำกันเพราะใจอนั้นมันไม่เป็นสุขใจอนั้นมันมีสิเบสอยูใจอนันมีสิเบสต่างคนต่างมีเอเสตามหันเข้าใส่กันทันที่ คเพราะเกิดมนจากอันนี้เกิดจากกิเลสเนี่ยรวมครัวแม่ว่าการไม่กิเลสตัวเดียวแล้เนี่ยเป็นเหตุให้ลอยวะของคดีเห็นแล้วพระเจ้าอย่างว่าเมื่อมีพระมีอยู่ในครรภ์จึงต้องอดนทนสู้ด้วยความเพียรพยายามอดทน คนแรกไม่มีการทะเลาะเบาแวงแล้วไม่มีการเดือดเดือนเช่นกันในการว่าทุ่งเสียงเช่นกันนะันท่านชมว่ามีควาสุขเรื่องทำทั้งหลายมีทั้งหยาบและละเอียดอันเดืดอดอะไรเนี้ยหยากรอนยวนเนี่ยละเอียดเรือดอะไรเนี่ย คือกาเมคุณห้ามัน,น,นะ,ะ,ะเอบพอดีถ้้เอยาอจะคือกาเมคุณห้าเน,นี่เมื่อเดินจากนิวรห้านั่หลนก่ยคือกาเมคุนห่านัลนเบก็คือนิวรห่าข้องกันแล้วอยาก็คือละนิวรห้าเป็นผลที่ทิ้งชาสมาที่สบายกขตรงนั้น แค่ที่จริงแล้วท่านพูดทั้งเรื่องฌานวันหาเป็นเรื่องขีดกันของฌานพูดทั้งเรื่องสมาธิก็มีการขีดกันปุบาโสกปุบารสิกาสมัยหก่อนเป็นคารวาเกเ้มากเลยคน กันไมเลยฮะโซดาสกิตาคาราคาอยู่มีครอบครัวอยู่ยทั้งนั้นผู้บวชเนี่ยจะาสนาดซ้ำอีกไม่ทำให้ทึงมั้งไม่ทำให้ทึงคนอะไรยรืงเป็นอย่างนั้นเพราะสมาธิเรียกว่าต่อสูต การเรียกว่าหลบเข้าไปพักผ่อนหลบไม่ได้นี่ในต่อสู้จะหลบไม่ได้สิการนิ่งเขาไปอยูหนึง่งไม่สงบไม่ไงเพราะท้ายก็มีวุนหากวกลวนส่วนสมาธิไหน,นไม่เป็นอย่างนั้นต้องต่อสู้ฝากมาทุกด้านทุกทาง นจนกระทั่งตาย,ายหมดตายหมดแต่หักลงหมดจึงไม่มีอะไรเหลืหอ <c oughs> ก็เข้าสมาธิได้ขนาดนีงมันแตกกันตรงเพราะฉะนั้น,น,น,นถ้าจะเป็นผู้มีจากโลกจะต้องต่อสู่โลก นีจากโลกต้องต่อผิดถ้าต่อสู้ไม่ได้ก็ยอมแพ้ตพกลงอยู่ในโลกนี้แองแมงไปซแเลยฌานก็สมาธิมันแตกกันตรงนี้เอาละฌานนี้สมาธิทำไมต้องเราไม่ต้องพูดงแล้วพูดเทงอกสิ่งใดที่มันมาคัดควาง จะต้องถากถางจะต้องฟาดฟันท่านเ,เรียกว่านี่วันนี้เรื่องสีทกันมันต้องถากถางต้องสีทกนันนี่วันนี้ไม่ลบล้มทับทางขวางทางอาเ่เ่วไปทั้งอื่นเสียมันก็ขวางมันล้ำไปใครมาจะต้องเอนขวางยึงมันล้ำไป เราถางเสียเราฟันออกเสียรื้อออกเสียให้มันเตียนเสียแล้วก็เดินในย้่องส่วนปัญหาที่นี้จะต้องทนนานเหมือนกันมาแล้วอธิบายทางนี่แนละ้ ห่ททือีสมาธิแปลว่าทำความส,สงบสงบมีสองอย่างความสงบนิ่งแน่วเข้าไปโดยใช้คมบฏิกรรมกำหนดให้อยู่กับคำบริกรรมจะพุโทโธพุธโทโธแลหนาปาสติกัตต่าง ให้อยู่ในที่นั้นจิตใจแน่วแ,แน่อยู่ในอารมณ์มันเดียวในพุโทโธนั่นแหละหรือในอนาปานสติแน่วแ,แ,แน่แน่เดียวทีก็จะรัวบูาเข้าไปจนหายจากพุโทโธหรือหายจากอนาปานสติ เงียบไปบางทีอาจจะไม่รู้ตัวบางทีก็รู้ตัวอยู่ว่ามันเงียบมันว่ามันจสงกเย็นพอใจยินดีกับความสุขอันนั้นอันนั้นอย่างนึงเขาเรียกว่าฌาน อีกอย่างหนึ่งตั้งสติกำหนดจิตจคิดคุณนึกนี่นะจะภาวนาพุโทโธหรือว่าอนา,าปานสติกระดัในภาวนาพุทโธอนาปานสติตั้งจิตสติกำหนดจิตเห็นอาการของจิตมันคิดนึกสงสยัย ในไปใ,ในทางได้รู้จนกระทั่งรู้เท่ารู้ตัวทุกขณะรู้ก่อนมันเกิดไม่ใช่รู้แต่มัน,มนเกิดแล้วมันเคยรู้ <c oughs> รู้ไม่ใช่จิตอารมณ์อะไรมันจะไปผูกพันในอารมณ์อะไรคนเรามันมีอารมณ์ร้อยแปดทัศกา ิตยืนนิ่งๆหรอกแา้พัดแต่มันจะเกิดเกิดในที่นั่นน่ะนิดๆหน่อยๆมันเกิดที่ไหนที่นั่นรู้เท่ารู้เรื่องอยู่อย่างนี้บางทีคิดคด้นเหตุนั่นเกิดขึ้นมานั้นคิดคดจจ้นไปจนสุดสายมันคิดอย่างนั้มัน ส่งไปในเสียงไม่ต้องไม่พุทโธไม่ต้องภาวนาพุทโธก็ได้ไม่ต้องพอาวาพุน,า,พนาก็ได้เสียงว่าเกิดจากอะไรมันมีประโยชน์อะไรแล้วมันเป็นภยัยเป็นโทษอย่างไงมันให้เกิดประโยชน์อะไรบ้างมังเสียงอะไร จะนาจกนกระทั่งเห็นเสียงนั้นตามเป็นจริงเคือมันเกิดจากวัตถุดเดยเจท่าทั้งสีง่ชิ้นใดชิ้หนึ่งยืดความทั้งสี่ดังเกิดขึ้นมาเป็นเสียงเราไปยึดเอาเสียงนั่เป็นอะไร ัเนเป็นอารมณ์ของเราพิญญาณจนกระทั่งมันถอนจากนเสียมันไปยึดไม่ไปยึดผู้ไปยึดกไ็ไม่เป็นของจริงเสียงก็ไม่เป็นของจริงเป็นสัตว์แต่ว่าเสียงผู้ไปยึดป็นสัตวส์จิตเพราะนั้นปล่อยวางไม่ได้มันมีเรียกว่าสมาธิมันมีสัญญาแล้ควาพร้อมกัน ัตอย่างนี้เรียกว่าครับสมาธิครับสมาธินี้กันถ้าหากว่าจิตแต่นเนี้ยเนี้ยเกิดความรู้ขึ้นมาทั้งสองอย่างนี้ให้เป็นไปด้วยกันมันหากเป็นเองมันจะลวงว่าเป็นช้านี่กับเป็นเองมันเกิดความรู้สึกขึ้นมาเกิดอุบายสัญญาเร้ยนตายตามรู้ตามเห็น มีต่างมันถ้าเป็นของมันเองขอแต่ว่าเราพูดคิดเจรนาเราพูดทำนะอย่า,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 าท้อท้อทำบารมีเกิดออกจะหากจะรู้โดยตนเองว่าอะไรเป็นอะไรเกิดขึ้นจากอะไรเท่าไรหากรู้โดยตนเองมีประโยชน์ มันออกจากชามันแล้วมันว่างเปล่าเขือว่างเปล่าความพุทธิกของใจมันใส่ราดบริสุทธิ์เหมือนกัเหมือนกับน้ำจริงน,น้ำถ้ามันใสใสถ้าไม่นิ่งเหมันนขมีเงาน้ำใสมันนิ่งเหมัอนตองมั้ไม่ค่อยมีเงาถ้ามันก็เพื่องอยู่แตไม่เกิดเงาชากับชาแนนเหมือนกัน เงาคือปัญญาซองเห็นสรารพัดทุกอย่างเมื่ออกจากสมาธิไอเมื่อออกสัจฐานมาแล้วสมาธิในเห็นจะด้วย